สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำของว่าง หรือของทานเล่นหรือจะเป็นกับแกล้มให้คุณพ่อบ้านก็ได้นะคะ นั่นก็คือเห็ดนางฟ้าทอดกรอบค่ะ ใครที่ไม่ชอบทานผักนะคะ สามารถทานได้อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ ใครที่ชอบทานมันฝรั่งชิปนะคะ ถ้ามาทานเห็ดนางฟ้าทอดกรอบแล้วจะลืมมันฝรั่งชิปไปเลยค่ะ เห็ดเนี่ยนะคะ ทานดีมีประโยชน์ค่ะ เพราะว่ามีโปรตีนสูง ใครที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ หรือคนทานเจก็สามารถทานได้นะคะ มาค่ะ มาทำเห็ดนางฟ้าทอดกรอบกันค่ะ ส่วนผสมนะคะประกอบด้วย
เห็ดนางฟ้าตามชอบค่ะ
แป้งทอดกรอบประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ อยู่ที่ว่าเห็ดมากน้อยแค่ไหนนะคะ พริกไทยนิดหน่อยค่ะ น้ำเย็นจัด 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ อยู่ที่ว่าความแห้งหรือเปียกของเห็ดนะคะ ถ้าเห็ดเปียกก็ใช้น้ำน้อยหน่อยนะคะ ต้องค่อยๆเติม ถ้าเห็ดแห้งก็เพิ่มน้ำหน่อยค่ะ ล้างเห็ดให้สะอาดนะคะ เอาเศษดินเศษทรายออกนะคะ สะอาดแล้วก็ใส่ตะแกรงนะคะ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ พอเห็ดสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เราก็จะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยค่ะ ไม่ต้องเล็กมากประมาณนี้ค่ะ เพื่อสะดวกในการทานแล้วก็สะดวกในการทอดนะคะ ถ้าชิ้นมันหนาไปนะคะ มันจะไม่กรอบค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบ ใส่ไปก่อนสัก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกแป้งให้เข้ากับเห็ดนะคะ ใส่น้ำเย็นจัดไปสัก สัก2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งน้อยไปนะคะ ก็สามารถเติมแป้งได้ค่ะ เตรียมตัวทอดเลยค่ะ เทน้ำมันใส่กระทะ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ เปิดไฟแรง ให้น้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนนะคะ เราจะหรี่ไฟลงเป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็เอาเห็ดของเราใส่ลงไปค่ะ กลับไปกลับมาให้สุกเหลืองทั่วกันนะคะ พอเหลืองได้ที่ตามที่เราต้องการก็เร่งไฟแรงนิดนึงค่ะ
เพื่อรีดน้ำมันค่ะ
เสร็จแล้วก็ปิดไฟนะคะ ตักใส่กระดาษซับมัน เสร็จแล้วค่ะ อดใจไม่ไหวค่ะ ขอชิมหน่อย อร่อยค่ะ เห็ดนางฟ้าทอดกรอบของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ทำไม่ยากเห็นไหมคะ สามารถทำให้เด็กๆทาน เป็นของว่างของทานเล่น หรือในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ ก็สามารถทำทานได้นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ